ต้องบอกว่าตอนนี้เรื่องของ VAR กลายเป็นประเด็นอีกแล้วนะครับ โอ้โห ล่าสุดตอนนี้ครับ สื่ออย่าง Daily Mail บอกเลยว่า ฮาวเวิร์ด เว็บครับจะเรียกผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมาประชุมด่วนในวันอังคารนี้ หลังจากมีการดู VAR ผิดพลาดในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นผลให้อาร์เซนอล เชลซี แล้วก็ไบรตันเป็นฝ่ายเสียประโยชน์นะ โอ้โห เป็นเรื่องหนักเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากล่าสุดตอนนี้ครับ VAR ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะตั้งแต่เปิดตัวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี สองพันสิบเก้า และดูเหมือนว่ากระแสเริ่มหนักขึ้นครับ โดยเฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ครับ ระหว่างเชลซีกับเวสต์แฮม อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็คริสตัลพาเลซกับไบรตันนะครับ ฮาวเวิร์ด เว็บเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ตัดสินให้กับสมาคมผู้ตัดสินอังกฤษนะครับ ล่าสุดเดลิเมลบอกเลยว่าเขาเนี่ยได้เรียกเหล่าผู้ตัดสินเข้าประชุมแบบฉุกเฉินในวันอังคารนี้ เพื่อพูดคุยถึงเหตุการณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ก็คือว่าทางอาสมาคมผู้ตัดสินอังกฤษครับได้เปิดเผยว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันเนี่ยได้รับการติดต่อจากฮาวเวิร์ด เว็บเพื่อรับทราบข้อผิดพลาดของ VAR แล้ว และกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเหล่านั้นอย่างละเอียดเลยนะ ในเกมวันนั้นครับลีเมสันผู้ตัดสิน VAR คู่ระหว่างอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาลืมตีเส้นล้ำหน้าจังหวะประตูตีเสมอของไอวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดครับทั้งที่คริสเตียนนอร์การ์ดอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าอยู่แถมไม่พออีกสนามหนึ่งครับผู้ตัดสินอย่างจอห์นบรูซเนี่ยผู้ตัดสิน VAR ของคู่คริสตัลพาเลซกับไบรตันเองเขายังลากเส้นล้ำหน้ากองหลังของคริสตัลพาเลซผิดคนครับสำหรับลูกยิงของเอสตูปิยานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบรูคครับเตรียมทำหน้าที่คุมห้อง VAR ในเกมกลางสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสองแมตช์สำคัญอย่างเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับและนัดที่สำคัญมีผลต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากๆระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะโอ้โหจอห์นบรูคนะครับต้องมาตามแล้วนะว่าจะเป็นยังไงต่อ เหตุการณ์มันดูยังไม่หมดครับยังเหมือนว่ามีการตัดสินของโทมัสโซเชคครับที่ไม่เห็นบอลจนเชลซีโอ้ได้ประตูช่วงท้ายเกมอีกด้วยนะครับอือหือต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้เหมือนว่าฮาวเวิร์ด เว็บจะเรียกผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาประชุมด่วนในวันอังคารนี้ก็ต้องมาตามจริงๆนะครับมีปัญหาเรื่อง VAR พอสมควรเลยตอนนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเป็นประเด็นใหญ่เลย